จากผลงานนวัตกรรมการเกษตรที่โดดเด่น ทำให้บริษัท Innovate Thailand และบริษัทเกษตรอัจฉริยะ ได้รับเกียรติจากการคัดเลือกให้เซ็นบันทึกข้อตกลง สาม ฝ่าย หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ บริษัท และมหาวิทยาลัยการเกษตรอีก เจ็ด แห่งจากประเทศต่างๆ โดยมีข้อตกลงความร่วมมือด้านนวัตกรรมการเกษตร หรือ Smart Agriculture Innovation และเครือข่ายผู้ประกอบการในการผลิตกำลังคนในการเกษตร และผลิตภัณฑ์นวัตกรรมการเกษตร มีจุดประสงค์ก็คือเพื่อพัฒนาศักยภาพวิชาการและการประกอบการทางการเกษตรของนักศึกษา คณาจารย์ อาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา และผู้เชี่ยวชาญของทั้ง สาม สถาบันและผู้ประกอบการ โดยความร่วมมือจะมีหลายช่องทางเช่น อบรม สัมมนา ถ่ายทอดความรู้ แลกเปลี่ยน ทัศนศึกษา ให้คำปรึกษา หรือเป็นที่ปรึกษาโครงการ และเพื่อสนับสนุนทรัพยากรด้านการศึกษา และการเป็นผู้ประกอบการ ข้อมูล และอื่นๆ ให้กับสถาบันการศึกษา และสถานประกอบการ ทั้งนี้จะทำให้ผลงานนวัตกรรมที่วิจัยโดยคนไทย ได้ก้าวไกลไปในระดับสากลอีกด้วยครับ
มาวันนี้เกษตรกรต้องร่ำรวย มีคนมาช่วยนวัตกรรมไทย ค้นคว้าด้วยวิชามากมาย สร้างผลงานไทยก้าวไกลในสากล ผลงานของไทย โดยคนไทย เพื่อคนไทย สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทยได้แข็งแรง ผลงานของไทย โดยคนไทย เพื่อคนไทย สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง